ให้เราเนี่ยสรีเนี่ยพูดในการที่จะเชิญชวนคนนะฮะไปเที่ยวท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะว่าในเรื่องเราอะรับบทเป็นไกด์ทุกจังหวัดเลยเอาจังหวัดที่ตัวเองชอบพูดเป็นภาษาอะไรก็ได้ แต่แค่เป็นคนที่มี character สนุกเป็นพิธีกรพูดแบบพาทุกคนไปนู่นไปนี่ได้ พอไหมคะ
เมื่อต้องปรับรูปแบบการแคสติ้งนักแสดงมาเป็นออนไลน์ตามมาตรการสาธารณสุขที่ห้ามกองถ่ายอยู่ร่วมกันเกิน ห้า คน
ใช่
สิ่งที่ทีมแคสติ้งของวรฤทธิ์นินกลมหรือแกปเปอร์พอทำได้ในการแคสติ้งนักแสดงช่วงนี้
ใช่ เออ
จึงเป็นการสัมภาษณ์เพื่อดูทัศนคติ recheck พื้นฐานการแสดงไปจนถึงทดลองบทบาทสมมุติของผู้แคสติ้งเท่านั้น เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นของการแคสติ้งผ่านจอสี่เหลี่ยม คือไม่สามารถทดสอบการแสดงร่วมกับคนอื่นได้ไม่สามารถให้ทดสอบบทจริงด้วยติดปัญหาลิขสิทธิ์ กระทั่งไม่สามารถดูไปถึงบุคลิกจริงของนักแสดงได้แทบไม่ต้องนับอีกปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อผู้แคสติ้งบางคนเลือกใช้ฟิลเตอร์เพื่อเพิ่มความมั่นใจ จนทำให้คาแรคเตอร์เปลี่ยนไปจากความเป็นจริง นี่เลยกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าการปรับตัวลงออนไลน์ของทีมแคสติ้งซีรีส์ภาพยนตร์และโฆษณาช่วงนี้อาจไม่ได้ตอบโจทย์นัก
คือมาตรการของพี่จะเป็นแบบนี้ว่าด้วยความที่ว่ามือถือมันมีแอปพลิเคชันเนาะมันมีฟิลเตอร์ เด็กบางคนก็ให้ถ่ายคลิปวิดีโอมาก็ฟิลเตอร์มาเต็มมาก คือก็ภาพไม่ตรงปกก็มี อย่างบางคนพอจะวิดีโอคอลอย่างเงี้ย ก็ใช้ฟิลเตอร์บอกเราบ้าง เราก็จะมีมาตรการแบบอย่างนี้คือว่าหนึ่งเด็กต้องถ่ายรูปส่งมาให้เราก่อน โดยการที่อาจจะต้องถ่ายผ่านแบบอ่ะเราอาจจะขอเป็น iPhone เราจะถามก่อนเลยว่าถ่ายผ่าน Android หรือ iOS เพราะอย่างแบบ Android มันก็จะมีเรื่องของแบบฟังก์ชันแบบหน้าเนียน get ไหมอ่ะเราก็จะถามก่อนแล้วก็ให้ถ่ายภาพหน้าสดมาล้างเครื่องสำอางออกทั้งหมด ขอดูยิ้มหันน่องหันหน้าก็คือขอเป็นภาพดิบจริง ๆ ส่งมาให้เราก่อนแล้วเราก็จะผ่านวิดีโอคอลซึ่งวิดีโอคอลเรารู้ออกอยู่แล้วว่าอันเนี้ยผ่านแอป หรือไม่ผ่านแอปอ่ะอันเนี้ยเราก็จะแบบ concern แล้วก็จะมีความซีเรียสค่อนข้างพอสมควรแหละว่า ให้ได้แค่ในเลเวลไหน อย่างสมมติเนี่ยพี่คุยกับการให้สัมภาษณ์อยู่วันเนี้ยพี่ได้ภาพตรงได้แค่นี้ ถ้าพี่อยากจะคุยให้แบบเห็นภาพ พี่ต้องถอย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 ไป ซึ่งไอการถอยเนี่ย เราก็ไม่ได้เห็นว่าแบบได้ดีขนาดนั้น get ปะเพราะสุดท้ายแล้วเราเน้นที่หน้า แต่ว่าบางที body เราก็ไม่เห็นว่าอ้าวขาคุณใส่เฝือกไหมหรือคุณเป็นแผลเป็นหรือเปล่า หรือคุณมีตำหนิตรงไหนที่แบบเฮ้ยมันมีปัญหากับการถ่ายทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็แตกต่างกันออกไปอ่ะ
ในมุมของสองสาวทีมแคสติ้งภาพยนตร์และโฆษณาอย่างทิพวรรณนรินทร์และสร้อยฟ้าแสนคำก้อนในนามทีมสร้อยทิพย์แคสติ้งมองว่านอกจากการแคสติ้งออนไลน์ไม่ตอบโจทย์จนต้องทำการแคสติ้งเป็นตัวต่อตัวอีกครั้ง ปัญหายังอยู่ที่ระยะเวลาในการออกกองถ่ายทำได้หลังจากนี้ที่เป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดที่ทำให้ไม่สามารถถ่ายทำได้คาแรคเตอร์นักแสดงบางคนจึงเปลี่ยนเพราะโตตามวัย หรืออาจจะกระทบกับคิวงานอื่นและภารกิจส่วนตัวได้
มันจะมีนักแสดงคนหนึ่งที่เราแบบดีลไว้แล้วแล้วก็คือเขาได้มาเล่นแล้วแล้วแบบพอ กระบวนการมันแบบเลื่อนคือเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นลูกครึ่งอะเนาะกระบวนการมันเลื่อนมาแล้วตัวเขาเองเป็นแบบที่ไม่มีงานในประเทศไทยอะแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าพอมันไม่เห็นอนาคตว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง plan ออกนอกประเทศคือไปทำงานประเทศอื่นก่อนที่จะกลับมาในเมืองไทยอีกทีหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ช่วงปลายปีคือเขาเขาคาดว่าเขาจะกลับมาอีกทีธันวาซึ่งตอนเนี้ยแต่ตอนแผนตอนเนี้ยเรามันเป็นสมมติมันเป็นกันยาอย่างเงี้ย ก็เขาก็เล่นไม่ได้แหละ
ที่เด็กผู้หญิงอายุแบบประมาณสักสิบขวบอะไรเงี้ยซึ่งโตเร็วไง อันนี้
เออแปดเก้าขวบอย่างเงี้ย ไป
ก็ไม่รู้
แล้วมันเออเพราะเพราะเด็กช่วงนั้นมันจะโตเร็วเราไม่รู้ว่าอีกทีแต่เราได้ถ่ายอีกทีน้องอาจจะเป็นสาวไปแล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วต้องหาใหม่อีกเงี้ย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับวงการแคสติ้งที่เห็นได้เป็นรูปธรรมที่สุดอย่างหนึ่ง คือการจ้างงานโฆษณาที่เปลี่ยนไป ด้วยเจ้าของสินค้าไม่กล้าลงทุนมากนัก ทำให้การแคสติ้งนักแสดงเพื่อถ่ายทำโฆษณาอาจไม่ใช่ทางเลือกแรก กลายเป็นการจ้างรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์และดารานักแสดง ซึ่งจะประหยัดงบประมาณและลดขั้นตอนการทำงานได้ดีกว่า ไม่ต่างจากกองถ่ายหนังต่างประเทศ ที่หากการแคสติ้งในไทยไม่สามารถเดินหน้าได้ ก็อาจกระทบกับกำหนดการถ่ายทำและตารางฉาย ซึ่งหากรอก็จะไม่คุ้มเสี่ยง